แล้วโฮมสเตย์จอยก็ไม่ทำจ้ะ ภาระเยอะ ไม่ได้รวยขนาดที่มีเงินไปทำโฮมสเตย์ พานักท่องเที่ยวเก็บผลไม้ขนาดนั้นเพื่อนๆทุกวันนี้จอยก็ทำงานรับจ้างเขากินไปวันๆอยู่มาจ้าทุกคนมาทานข้าวกันวันนี้ก็เมนูบ้านๆจ้ะมะเขือเก็บจากในสวนจ้ะนะพวกมะเขือน้ำพริกถ้วยเดิมจ้ะน้ำพริกผงผสมน้ำพริก ผสมน้ำปลาร้าจ้ะ ไก่ทอด อันนี้ก็พรุมที่ต้นที่จอยเก็บเหลือแค่นี้แหละจ้ะ อันนี้ก็คือพรุมป่า อันนี้แบล็คเบอรี่ แล้วก็ น้ำเย็นน้ำแข็งเฮรูบอยจ้ะนะ พี่แอนดี้ก็อยู่ข้างนอกกันจ้ะ พี่แอนดี้เขาไม่มากินพร้อมจอยนะเพื่อนๆนะจะบอกไว้ก่อน เขาจะกินของเขาเองเขามีอาหารของเขาจ้ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนมาจ้ะ มาทานข้าวกัน อันนี้ก็มันจะบ่ายโมงแล้วเพื่อนๆนะ ผลไม้ที่เก็บมาจ้ะนี่อันนี้ของสวน ตัวเนี้ยเหลือแค่นี้ละจ้ะพากันกินจนจะหมดละอันนี้ก็ พรุมป่านะเชอรี่พรุมป่า อันนี้ก็ไก่ทอดจ้ะ ไก่ทอด เห็นไหม ผลไม้ทั้งผลไม้ทั้งกับข้าวเต็มโต๊ะจ้ะ วันนี้จะกินข้าวกับผักในสวนจ้ะนะ มะเขือคางกบจะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆมะเขือละเขาจะเรียกมะเขือเปราะลายคางกบนั่นเนี่ย มะเขือเปราะลายคางกบเก็บมาจากสวนจ้ะ ก็จะลูกประมาณเนี้ยลูกโตพอสมควรก็เก็บมา5 ลูกจ้ะแล้วก็มะเขือตอแหล ก็มีประมาณเนี้ยจ้ะ มาจ้ะมากินด้วยกัน ข้างบ้านก็อยู่บ้านกันไปแถววันเนี้ย กรอบเพื่อนๆ อากาศวันนี้24 องศาจ้ะถือว่าร้อนสำหรับจอยนะ ออกมาเมื่อไหร่ก็เห็นไหมแล้วเนี่ยหัวเขียวบินว่อนเลย เอามาซุปจะอร่อยแล้วเอามาผัดจะอร่อย จอยชอบกินมะเขือไง เอามาแกงเอามาผัด เอามาซุปเนาะ กินกับน้ำพริกดิบๆอย่างนี้ก็อร่อยจ้ะ ร้อนอย่างนี้เขาเดี๋ยวเขาก็ทำบาร์บีคิวกันเพื่อนๆ พวกฝรั่งเขาชอบทำบาร์บีคิวกัน เขากอบโกยกันเพราะหน้าร้อนเอ้ยหน้าหนาวเขาทำไม่ได้ไงเขาทำได้แต่หน้าร้อน เขาก็เลยแบบว่า เนาะ ต้องกอบโกยอะ จอยนี่ไม่ชอบร้อนมากไง เมื่อนั่นอะเมื่อร้อนเมื่อ มันมี2 วันที่ร้อนผ่านมาโอ้ยเพื่อนๆเอ้ย คือถ้าอยู่เมืองไทยเนาะเราไปเที่ยวเมืองไทยอะ เรายังอยู่ห้องแอร์นึกภาพออกไหมแอร์ยังช่วยเราได้แต่ที่นี่มันไม่มีห้องแอร์ไงเปิดพัดลมก็เหมือนกับว่าเอาแต่ความร้อนเป่าความร้อนเข้าตัวเองอะ บินว่อนเลย เมนูไก่ทอดเนี่ย ไก่มันถูกสุดแล้วไงเพื่อนๆ หมูมันก็ นานๆกินโอเคอยู่ หากระดาษทิชชู่อยู่นี่เอง หมูก็กินไม่ใช่ว่าไม่กินแต่ว่าชอบไก่มากกว่าไง ไก่มันทอดอันอะไรอย่างเงี้ยหมูมันก็อร่อยอยู่ แต่มันทำได้ มันไม่นึกอยากเอาง่ายๆเหอะ กินข้าวนอกบ้านจ้ะ เพื่อนๆจะได้เห็นวิวอันนี้มะเขือตอแหลนะพันธุ์สีขาวเพื่อนๆ อร่อย มันหวาน ถ้าเคี้ยวข้าวดังก็ขอโทษขออภัยเด้อ ไม่ จุ่มปากขนาดนี้ไม่ดังก็ไม่ใช่แล้วเพื่อนๆเนาะ นี่มะเขืออันนี้มันคล้ายๆมะเขือเปราะแต่มันลูกมันเล็กๆเหมือนมะเขือตอแหลอะ เสียงพี่อดีคุยกันกับ คุณยายข้างบ้าน อันนี้ก็อร่อย เห็นดิ <laughs> เดินไป พี่แอนดี้จะทำเช็ดกระจกให้คุณยายเขา เช็ดกระจก ทำงานใกล้ๆบ้านวันนี้เช็ดกระจกแถวรอบบ้านนี่แหละ ทำความสะอาด แถวๆนี้จะเพื่อนบ้านเงี้ยเขาจ้างไง อันนี้มันจะเปรี้ยวนะเอามาให้ดูเฉยๆว่าไปเก็บมา ช่วงนี้ผลไม้อย่างเงี้ยเยอะจ้ะนะ น้ำหวานเฮโรบอยจ้ะ บ้านเราบางทีก็เรียกน้ำหวานเฮโรบอยน้ำแข็งเฮโรบอยเนาะ แต่ละพื้นที่เรียกไม่เหมือนกันเด้อบอกไว้ก่อนเพื่อนๆ มะเขือตอแหล จอยชอบไง ขับไปทำตรงนี้อีกตรงเนินนี่มั้ง วันหยุดพี่แอนดี้ก็ทำนะเพื่อนๆนะนอกจากวันอาทิตย์จะไม่ทำวันเสาร์อ่ะพี่แอนดี้ก็ยังทำงานอยู่ หนามมันเยอะเนี่ย ตอนเก็บแทงโอ้ยอร่อยอยู่แต่ว่ามันมีหนามไง เนี่ย เราจะบอกอีกครั้งนะเพื่อนๆนะบางที บางคนอาจยังไม่เข้าใจเนาะ มันมีหลายอย่าง FC บางท่านก็อยากให้ทำนู่นทำนั่นทำนี่ จอยทำไม่ได้นะจะบอกให้ก่อนบางคนก็บอกว่าให้จอยเปิดโฮมสเตย์ จะได้มาเที่ยวแล้วมาเก็บผลไม้มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดจะมาให้จอยเปิดไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ง่ายอย่างที่คิดบ้านจอยก็ยังเช่าเขาอยู่นะเพื่อนๆจะบอกไปก่อน แล้วจะมาให้จอยพาเพื่อนๆเดินไปเก็บทั่วทิพย์ทั่วแดนมันก็ไม่ใช่นะ เราจะบอกเอาไว้ในคลิปนี้เนาะ ใครถ้าคุณเข้ามาดูคุณก็ จะได้เข้าใจ ไม่ใช่ว่าคุณอยากจะมาบอกให้ใครเปิดโฮมสเตย์ทำธุรกิจเปิดโฮมสเตย์จอยไม่ได้ร่ำรวยที่จะมาเปิดโฮมสเตย์ขนาดบ้านจอยยังเช่าเขาอยู่เลยจ้ะนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเมล็ดพันธุ์ผักหรือ พวกกิ่งเกี่ยวกับต้นไม้เหมือนที่เขาตอนขายแล้วนะจอยจะบอกไปให้นะเพื่อนๆนะจอยไม่ได้มา ทำธุรกิจขาย กล้าผักกล้าต้นไม้ส่งออกนอกประเทศนะจอยจะบอกไปให้แล้วจอยก็ไม่รู้ว่าเขาสั่งตรงไหน สั่งกันยังไงยังไงจอยไม่รู้จ้ะนะ เพราะจอยไม่เคยที่แบบ ส่งไปเมืองไทยให้ใครทั้งนั้นนะจ๊ะนะหนึ่งจอยไม่ใช่ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านนี้จอยจะไม่รู้อะจ้ะ เพื่อนๆอยากรู้อยากเห็นอยากซื้ออะไรเงี้ยก็เข้าไป search หาใน Google เลยจ้ะในเว็บไซต์อ่ะพวก Amazon พวกอะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับ พวกกล้าต้นไม้ดอกไม้ หรือไม่ก็อะไรที่เพื่อนๆต้องการอ่ะ จอยแค่นำเสนอวิถีชีวิตในการเป็นอยู่ในอังกฤษจ้ะ จอยไม่รู้หรอกว่าเขาไปสั่งตรงไหนกันน่ะนำสั่งแล้วส่งไปต่างประเทศจอยไม่รู้หรอก จอยก็ไปซื้อที่ใน garden center ที่เนี่ยมาปลูกนะจะให้จอยส่งให้จอยไม่ส่งจ้ะนะ จอยจะบอกไว้ก่อนจอยไม่ส่ง พวกอะไรพวกนี้จ้ะนะ แล้วโฮมสเตย์จอยก็ไม่ทำจ้ะ ภาระเยอะ ไม่ได้รวยขนาดที่มีเงินไปทำโฮมสเตย์ พานักท่องเที่ยวเก็บผลไม้ขนาดนั้นเพื่อน ทุกวันนี้จอยก็ทำงานรับจ้างเขากินไปวันๆอยู่ นะอันนี้อธิบายให้ฟังนะจอยจะอธิบายให้ฟัง ให้เข้าใจไง เดี๋ยวก็จะมาถามกันอีก ทุกวันนี้จอยก็เป็นแค่แม่บ้านรับจ้างกิน ไปเดือนๆนะจ๊ะ เดือนชนเดือนอย่างนั้นนะ อยากมาจริงๆก็มาตามพวกทัวร์เอาจ้ะนะอยากจะมาเที่ยวท่องเที่ยวมาตามทัวร์เอาทัวร์ไหนที่เขาพามาเที่ยวอังกฤษเงี้ยก็มากับเขาเอา มันวุ่นวายนะเพื่อนๆมาทำให้จอยทำโฮมสเตย์พาคนไปเก็บผลไม้จอยไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นไง ก็จอยก็ไม่ได้ร่ำรวยที่จะไปเปิดโฮมสเตย์ด้วย แมงวันโทษทีเพื่อนๆเอ้ย เรื่องบางคนเขาอยากได้กล้าผลไม้นั้นอยากได้ต้นอยากได้พันธุ์ของพุ่มอยากได้พันธุ์ของ crab apple อยากได้พันธุ์นู่นพันธุ์นั่นพันธุ์นี่เพื่อนๆจอยไม่สามารถที่จะนำส่งให้ใครได้จ้ะ ค่าส่งมันก็ไม่ได้ถูกๆนะ พูดง่ายๆเป็นภาระจอยอะง่ายๆเถอะ เราจะต้อง ห่ออย่างดีแพ็คอย่างดี นำไปไปรษณีย์ไปส่งค่าส่งก็แพง ถ้าของไปถึงเน่าตายก่อนก็โทษจอยอีกอย่าหาปัญหามาให้จอยเถอะอยากได้อะไรก็หาสั่งในเว็บที่เขาขายเราสามารถเคลมกันได้เอาซะ มาสั่งกับจอยจอยไม่ได้เก่งเรื่องการนำส่งขนาดนั้นโทษทีนะเพื่อนๆนะบางตึงตึงตึงนี่แมงวันเริ่มมาโหแมงวันละ <laughs> แล้วไอ้นี่ด้วยเนาะใส่ไม้ด้วยทีนี้ดังไปใหญ่เลย อะไรเพื่อนๆก็อยากได้ก็ไปหานำที่ว่าเขาขาย มันก็มีเว็บไซต์ที่เขาขายอยู่ ถ้าคนไหนเขาทำเกี่ยวกับธุรกิจเรื่องการแบบ ขายของออนไลน์เขาก็จะเข้าใจแต่จอยไม่รู้หรอกหัวสมองจอยไม่ไปหรอก แค่จะส่งของไปให้พ่อจอยยังคิดแล้วคิดอีกอยู่ มาเด้อกินมะเขือในสวนเนี่ย มันยังอ่อนไง อันนี้มันก็ยังอ่อนอยู่นะยังไม่แก่ แต่จอยอยากกินไง ให้เก็บมันเลย ถ้าจอยคิดว่าถ้ามันแก่กว่านี้มันจะหนังเหนียวอยู่ เนี่ย มะเขือ มันอาจจะเหนียวกว่านี้ ผลไม้คงไม่ได้ชิมให้ดูเอามาตั้งโชว์เฉยๆ ให้มันมีสีสันเพื่อนๆไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ให้มันสีสัน กินไปแล้วไง โทษทีนะ ดูดน้ำแรงไปหน่อยเสียงซะ นั่นแหละถ้าคลิปนี้ถ้าจอยไม่มาพูดแบบนี้เดี๋ยวก็จะถามมันอีกไงเพื่อนๆนะ คือเราไม่ได้ตอบเขาแบบนี้แล้วเขาก็ไม่เข้าใจอีกก็เลยตอบตรงนี้ไปเลยนะอย่าโกรธกันนะเพื่อนๆนะอย่าโกรธกัน คือบอกตรงๆไง รู้อยู่ว่าใครก็อยากไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่เนี่ยแต่ว่า เราก็ต้องเข้าใจคนเขาทำคลิปด้วยเขาทำคลิปเขาไม่ได้มาขายผักเนาะจอยไม่ได้มานั่งบอกว่าขายก้าไม้ขายก้าพวกผลไม้ซะเมื่อไหร่อ่ะเพื่อนๆ ถึงจะให้จอยตอบจอยก็จะตอบคำเดิมว่าจอยไม่ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับการ ส่ง พืชพันธุ์ผลไม้ เหมือนเดิมอ่ะเพื่อนๆจะให้จอยตอบยังไง ไม่ได้ทำมาถามก็มาถามผิดคนเนาะ ถ้าไปถามไอ้กลุ่มที่เขาขายจริงๆอ่ะเขาจะรู้อยู่ แต่ว่าจอยก็ไม่รู้หรอกว่ากลุ่มไหนอ่ะอยากดูก็เข้าไปเสิร์ชหาอยู่ใน Google อ่ะ บอกว่า ผล หาพันธุ์ ผลไม้จากต่างประเทศเงี้ยประเทศไหนคุณก็เขียนเข้าไป อยากได้อะไรก็เขียนเข้าไปเงี้ย จอยไม่มีแบบปัญญาที่จะหอบหิ้วไปให้ใครหรอกจ้ะแค่ของที่เอาจะไปฝากครอบครัวญาติพี่น้องตัวเองนะถ้าไปเมืองไทยอ่ะก็เต็มละอยากได้นู่นได้นี่ให้ซื้อมาให้เดี๋ยวจะให้เงินให้ทอง เราไม่เคยเห็นหน้ากันเพื่อนๆจะมาสั่งเราอย่างนั้นเหมือนกับเราตัวเปล่าเล่าเปลือยแบบ ไปแบบไม่มีญาติพี่น้องไม่ต้องคือจะขนอยากได้อะไรจะให้เราขนไปให้มันเป็นไปไม่ได้นะ หนึ่งจอยไปจอยมีญาติพี่น้องจอยไปทีนึงอ่ะ ญาติพี่น้องจอยรออยู่ที่บ้านก็มีจอยก็ต้องซื้อของไปฝากเขาลูกหลานจอยก็ต้องหอบหิ้วของไปฝากเขาจริงไหมถ้าเราคนฝากก็ต้องรู้จักเกรงใจด้วยอ่ะ จอยไปนี่ใครถามว่าจะฝากอะไรไม่เอาจ้ะไปเลยไปเที่ยวให้สนุกไม่ต้องมานั่นหรอกพี่อย่างเงี้ย เพราะที่อังกฤษก็หาซื้อกินได้อยู่ จะพูดอย่างนี้ตลอดไงจะไม่บอกว่าเพื่อพี่ไปเมืองไทยเหรอ เดี๋ยวจะฝากซื้อนู่นฝากซื้อนี่เอานี่มาให้หน่อยสิฝากหิ้วอันนี้ไปให้พี่พ่อแม่พี่น้องหน่อยสิ ไปส่งไปรษณีย์ในวันนู้นบังคับให้เราไปส่งตรงวันอีกนะมันมีเคยให้มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดอย่างนี้กับจอยไงนะมันเคยมีเหตุการณ์แบบเนี้ยเกิดขึ้นกับจอยนานมาแล้วแหละ จอยเป็นคนพูดตรงๆอย่างนี้นะ เห็นอย่างเงี้ยจอยก็มีความเกรงใจคนอยู่เพื่อนๆไม่ใช่ว่าเป็นคนที่แบบว่าไม่รู้จักคำว่าเกรง จอยยังรู้จักคำว่าเกรงใจนะ ไม่ใช่คิดว่าจอยนี่พูดอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้จักเกรงใจชาวบ้านจอยเกรงใจชาวบ้านสุดๆแหละ ใครให้อะไรนี่ยังเกรงใจเขาจะตาย โอเคไงเพื่อนๆเนาะ อธิบายยาวเหยียดเลย3เรื่องราวเลยวันนี้โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะ